สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวมาพบกับสอเกษตรวันหยุดอีกครั้งนะครับก็ เดี๋ยววันนี้พามาดูปรากฏการณ์นะครับที่ น่าสนใจนะครับก็คือดูลักษณะพายุมาวานะครับที่เคย พาท่านผู้ชมเกาะติดนะครับ ช่วงแรกเนี่ยก็คือมีทิศมาด้านตะวัน ตะวันตกนะครับก็คือมีทิศมาด้านเคลื่อนที่มาด้านประเทศไทยแต่ว่าหลังจากนั้นนะพอมาเจอ หมู่เกาะนะครับเกาะไต้หวันกับเกาะฟิลิปปินส์ตรงนี้ก็พายุลูกนี้ก็ ย้อนกลับนะครับก็คือขึ้นไปด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตามการคาดการณ์ของทิศทางของศูนย์พยากรณ์อากาศ ทางยุโรปนะครับ ซึ่งดูลักษณะพายุแล้วเนี่ยเมื่ออยู่ในมหาสมุทรเขาค่อนข้างจะมีกำลังแรงนะครับดูจากขนาดแล้วเนี่ย ใหญ่กว่าหมู่เกาะไต้หวันประมาณ สี่ถึงห้า เท่านะท่านผู้ชมดูนะครับเกาะไต้หวันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ดูลักษณะพายุนะครับ โชคดีที่เขาไม่เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งนะครับก็หมุนกลับไปด้านนู้นนะครับไม่งั้นก็ ถล่มทั้งไต้หวันแล้วก็ฟิลิปปินส์นี่เละแน่นะครับทีนี้สิ่งที่เป็นปรากฏการณ์พายุลูกนี้ที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับก็คือมาดูนะครับท่านผู้ชม พามาดูในส่วนของลมนะครับดูลม ดูลมที่พัดปกคลุมนี่นะนี่คือเป็นลมที่อยู่พายุนะครับลมหมุนหมุนรอบจุดศูนย์กลางนะครับเดี๋ยวเช็คนิดนึงนะครับว่าณเวลานี้เนี่ยมีลม ขนาดหกสิบห้าน็อตนะครับก็เริ่มที่จะลดความเร็วลมลงแล้วนะครับเหลือประมาณหกสิบห้าน็อต ก็ ประมาณเกือบร้อยกิโลร้อยกว่ากิโลเมตรเกือบร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะเร็วพอสมควรนะครับ ลมที่หมุนรอบศูนย์กลางนี่นะครับหกสิบห้าน็อตนะครับ พายุลูกนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อประเทศไทยนะครับแต่ว่า จะให้ดูตรงนี้นะท่านผู้ชม พายุลูกนี้จะกลายเป็นว่ามาดึงดูดนะครับเห็นไหมนะครับ ลมที่พัดไปนะครับเขาดูดลมไปจากฝั่งนี้นะครับฝั่งตะวันออกของประเทศไทยนะครับฝั่งตะวันตกของประเทศไทยเลยนะครับ แถวทะเลอันดามันนะครับฝั่งนี้จะเห็นว่า ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยโดยเฉพาะช่วงภาคใต้ช่วงนี้จะแรงขึ้นนะครับซึ่งก็ตรงกับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือน ฝนตกหนักในภาคใต้เนื่องจากว่าผลของพายุเมวาเนี่ย เขามาดูดเอาลมจากฝั่งนี้นะครับ ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับฝั่งอันดามันของภาคใต้ไทยเนี่ยทำให้ลมฝั่งนี้มีกำลังแรงขึ้นนะครับนั่นคือส่งผลทำให้เกิดฝนตกนะครับ จะเห็นว่าลมในโลกเนี่ยทั้งระบบจะเป็นระบบเดียวกันนะครับก็คือจะหมุนเวียนกันเพราะฉะนั้นถ้ามีแรงดึงดูดนะครับโดยเฉพาะตรงนี้ เป็นแรงดึงดูดของพายุไต้ฝุ่นนะครับเมวานะครับ ที่กำลังโลดแล่นอยู่นี่นะครับ แล้วก็ทิศทางเขาเคลื่อนที่ขึ้นไปด้านบนนะครับ แต่ว่าในระหว่างเคลื่อนที่ขึ้นไปเนี่ยเขาก็ดูดเอาลมนะครับเนี่ยจากฝั่งเนี่ย ซึ่งเป็นลมมรสุมที่ทำให้เกิดฝนตกในประเทศไทยนะครับ ส่งผลทำให้ช่วงนี้เนี่ย ประเทศไทยโดยเฉพาะภาคใต้เนี่ยฝั่งนี้มีฝนตกหนักแล้วก็คลื่นลมแรงนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลกระทบทางอ้อมของพายุลูกนี้นะครับที่ส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกชุกในส่วนของภาคใต้ เนื่องจากว่าลมเนี่ยเขามาดูดเอา ลมจากฝั่งนี้นะให้เคลื่อนที่ไป ในระหว่างที่ดูดมาเนี่ยฝั่งนี้ก็เป็นลมมรสุมที่มีความชื้นนะครับ ก็พัดมาปกคลุมประเทศไทยโดยเฉพาะภาคใต้ แล้วก็อาจจะไปถึงภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับณช่วงนี้นะครับซึ่งถ้าพายุลูกนี้เคลื่อนที่ขึ้นไปด้านบนนี่ก็ลมตัวนี้ก็จะ ขึ้นไปด้านบนนะครับก็จะส่งผลทำให้ ประเทศไทยเนี่ยมีฝนตกชุกขึ้นนะครับก็เป็นผลดีของพายุนะครับ ที่แม้จะเคลื่อนที่เปลี่ยนทิศทางไปด้านนู้นแล้ว ก็ยังส่งผลทำให้ มรสุมตะวันตก เฉียงใต้ซึ่งเป็นลมฝนนะครับที่พัด เอาความชื้นมายังประเทศไทยเนี่ยมีกำลังแรงขึ้นนะครับ นี่คือลักษณะผลของพายุนะครับที่ส่งผลทางอ้อมนะครับเรียกว่าส่งผลทางอ้อม พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือเขามาดูดเอาลมฝั่งนี้ขึ้นไปนะครับดูดไป ระหว่างที่ดูดไปเนี่ยก็ดูดผ่านประเทศไทยพอดีประเทศไทยเป็นตัวกลางที่เชื่อมที่ขวางอยู่นะครับ ขวางทางของลมอยู่ซึ่งเป็นลมฝนนะครับก็เลยทำให้เกิดในส่วนของ ฝนตกหนัก โดยเฉพาะภาคใต้นะครับโดน ได้รับมรสุมตรงนี้เต็มๆนะครับก็ ในทะเลนะครับก็จะมีคลื่นค่อนข้างจะสูงนะครับก็ระมัดระวังในส่วนของพี่น้องชาวเรือที่เดินเรือในช่วงนี้นะครับ แล้วก็เมื่อดูจากลักษณะของ ดูเรดาร์อากาศนะครับดูฝนนะครับ ดูการเกิดฝนช่วงนี้นะครับก็คือถ้าดูโมเดลฝนเนี่ย ก็การที่ มีพายุอยู่ตรงนี้นะครับทำให้มาดึงเอา ในส่วนของความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยนะครับ ทำให้มีฝนตกชุกมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็ ค่ำๆเนี่ย ก็น่าจะมีฝนเยอะโดยเฉพาะภาคใต้นะครับเพราะว่าภาคใต้เป็นภาคที่ในส่วนของรับเอาลมมรสุมตรงนี้ไปเต็มๆก่อนนะครับ เนื่องจากอิทธิพลของตัวพายุตัวนี้ที่ดูดเอาความชื้นเข้ามาในประเทศไทยให้นะครับ แล้วก็ ลักษณะทิศทางของพายุนะครับ เมื่อดูทิศทางของพายุเนี่ยเขาก็จะ เคลื่อนที่ไปด้านนู้นครับเหมือนวกกลับนะครับ ดูข้อมูลที่ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับเขาจะวกกลับ พอวกกลับไปด้านนู้นก็ ระหว่างที่เคลื่อนที่ก็จะมาดึงเอาในส่วนของความชื้นครับ แต่ก่อนตอนนี้ลดระดับลงมาน่าจะเป็น ไต้ฝุ่นที่วันนี้มีความเร็วประมาณหกสิบห้าน็อตนะครับก็หมุนควงกลับไปด้านนู้นนะครับ ลดระดับความเร็วลมลงเรื่อยนะครับจากซูเปอร์ไต้ฝุ่นระดับห้า ระดับหกนะครับซึ่งช่วงแรกเนี่ยถือว่าความเร็วลมสูงมากครับช่วงวันเสาร์แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆเหลือระดับสามระดับ ระดับสามนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นระดับหนึ่งนะครับเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับหนึ่งนะครับซึ่งก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรโดยตรงต่อประเทศไทยเรานะครับ แต่ก็ทำให้ไทยเรามีฝนตกชุกมากขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่แถวภาคใต้นะครับแต่ก็ ถ้าพายุเขาเคลื่อนที่ขึ้นไปด้านบนขึ้นนะครับลมมรสุมที่พัดปกคลุมประเทศไทยก็น่าจะสูงตามไปด้วยหมายความว่า พอพายุขึ้นไปข้างบนก็จะดูดให้เอามรสุม ให้เคลื่อนที่ขึ้นมาด้านบนไปด้วยนะครับก็คือจะทำให้ในส่วนภาคอื่นของประเทศไทยอาจจะได้รับ อิทธิพลของ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงมากขึ้นนะครับซึ่งก็จะ ทำให้เกิดฝนตกชุกมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในส่วนของพายุยักษ์นะครับเรียกว่าพายุยักษ์เนื่องจากว่ามีขนาดใหญ่มากนะครับใหญ่กว่า ประเทศไต้หวันประมาณเอาไต้หวันใส่เข้าไปได้ประมาณโหไม่ ประมาณห้าเท่านะครับ ก็ถือว่าใหญ่มากนะครับถ้าเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งในไต้หวันนี่ก็ น่าจะเสียหายทั้งเกาะเลยนะครับเกาะไต้หวันแต่โชคดีที่เขาโค้งกลับไปตามมหาสมุทรโลดแล่นต่อไปยังมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือไปด้านนู้นนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ